มีดหมอหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับ ด้ามไม้ฝักไม้ทั้งสามเล่ม เล่มแรกนะครับ ความยาวด้ามรวมฝัก แปดนิ้วครึ่ง เฉพาะใบก็สี่นิ้วครึ่งเศษๆกับห้านิ้วนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้รัดหวายที่ ฝักแล้วก็กันเขาเป็นเหล็กดำนะครับ เล่มนี้ลายน่องสิง สันใบมีดหนาดีมาก น่องสิงก็เป็นฝีมือช่างฉิมนะครับ ใบออกเป็นเหล็กสีดำ มีส่วนผสมของพวกเหล็กอาถรรพ์ วัตถุอาถรรพ์เนี่ย เยอะนะครับ เหล็กถึงออกมาเป็นสีนี้ แล้วก็สภาพดีมาก สันใบมีดเนี่ยหนามากเลยครับ ไม่ค่อยเจอนะครับ มีดหมอหลวงพ่อเดิมที่สันใบหนาๆ คลังเขาก็อุดเสมอกับกันนะครับ แห้งแน่นสวยสมบูรณ์มาก เก่าสวยดูง่ายนะครับ เล่มนี้ อ้วนป้อมออกเป็นทรงปลาหมอด้วย ใครได้ไปต้องบอกว่าโชคดีมากเลยนะครับ เพราะว่า มีดสวยๆทรงดีๆอย่างนี้เนี่ยมีไม่กี่เล่มนะครับ สวยงามดูง่าย สภาพดีนะครับ น่าเก็บน่าสะสมมาก พุทธคุณก็ดีครอบฟ้าครอบจักรวาลอยู่แล้วนะครับ เก่าสวยมากเลยครับ ต่อมานะครับ นี่ก็งามเหมือนกัน ยาวเก้านิ้วใบห้านิ้ว มีดที่ยาวเก้านิ้วใบห้านิ้วเนี่ยก็จะ เจอค่อนข้างบ่อยนะครับ เป็นขนาดมาตรฐานเลย กันและแหมเขาเนี่ยจะรัดด้วยทองเหลืองหรือทองฝาบาทนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้ เล่มนี้ก็ลายนาคเกี้ยวนะครับ หรือนาคสมพงษ์ ศิลปะฝีมือช่างก็เป็นช่างยุคเดียวกันกับช่างฉิมนะครับ ก็คือช่างสอนนั่นเอง ข้างหลังเขาเป็น ลวดลาย คาถามงกุฎพระพุทธเจ้า แล้วก็มียันตัวอุนะครับ ข้างหน้าก็เป็น ยันเป็นลายนาคเกี้ยวหรือนาคสมพงษ์นั่นเอง ช่างฉิมช่างสอนนี่ฝีมือดีพอๆกันเลยครับ แล้วแต่เราจะชอบนะครับ คางมีดก็อุดแน่นสวย มีดไม่มีโยกไม่มีสั่นนะครับ อุดเสมอกันกับ กันมีดเลย แล้วก็ลวดลายที่ทุกคนจะ รู้เลยว่าเป็นเอกลักษณ์ของช่างสอนก็คือลายหน้าเกี้ยวเนี่ยนะครับ ตีได้สวยมาก ขนาด กำลังดีเลยครับทุกคน มีทรงสวยดีนะครับ ใบมีดก็ออกเป็นเหล็กสีดำเหมือนเล่มเมื่อสักครู่นี้เลย ต่อมานะครับ อันนี้จะเป็นเล่มใหญ่ที่สุด ขนาดเขาก็จะ สิบสาม นิ้วครึ่งอะครับ เกือบ สิบสี่ นิ้ว ขนาดนี้เกือบควานช้างเลย ถ้าวัดเฉพาะใบมีดก็จะอยู่ที่ แปด นิ้วนะครับ เล่มนี้ก็ใหญ่สวยสมบูรณ์ ด้ามไม้ฝักไม้เหมือนกัน กันและแหมเขาเป็นทองเหลืองหรือทองฝาบาทนะครับ เล่มนี้ก็ดูเก่าสวยเป็นธรรมชาติมากเลย ได้มาจากคนนครสวรรค์นะครับ เก็บกันมาเป็นรุ่นต่อรุ่น ความเก่าเขานี่ชัดเจนนะครับ เก่าสวยชัดเจนมาก ลายก็เป็นลายหน้าเกี้ยวช่างสอนนะครับ ทั้งสามเล่มนี้เหล็กออกสีดำๆหมดเลยนะครับ เหล็กสีดำๆนี่ก็มีส่วนผสมของพวกเหล็กอาถรรพ์แร่อาถรรพ์เนี่ยค่อนข้างเข้มข้นนะครับ ถึงตีออกมาได้เป็นเหล็กสีดำๆแบบนี้ เขาจะเรียกกันว่าใบเหล็กอาถรรพ์นะครับ วัสดุโลหะอาถรรพ์เข้มข้นมาก ตะปูสังควานอนบ้าง บาดพระแตกบ้างนะครับ เหล็กดำบ้าง ผสมปนเปลงไป บางเล่มอาจจะมีส่วนผสมของพวกแร่เหล็กไหล แร่เหล็กน้ำพีไปด้วยนะครับ ก็แล้วแต่วัสดุว่าจะใส่มาหรือจัดเตรียมกันมาแบบไหนเนาะ อืม คลังมีดแห้งแน่นสวยดีนะครับ เล่มนี้ใหญ่สะใจดีมากเลย สภาพดีนะครับ ไม่มีโยกไม่มีสั่นลายหน้าเกี้ยวทุกคน เก่าสวยมากหน้าเกี้ยวช่างสอนนะครับ ข้างหลังก็ยันคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า ข้างหน้าก็เป็นยันหน้าเกี้ยว ประมาณนี้นะครับ ใครชื่นชอบสนใจโทรมาติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้เลยครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังสักเล่มนะครับ สวยงามถูกใจทุกเล่มแน่นอนนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครับ ขอบพระคุณมากครับ